สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้ใครจะมาบอกรักคุณนะคะ หัวข้อก็คือใครจะมาบอกรักคุณ ให้คุณเลือกไพ่หนึ่งในสองใบนี้นะคะ ใบใดที่คุณชอบเมื่อเลือกเสร็จแล้วก็มาดูคำทำนายเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ ใบที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ใครกัน ที่จะมาบอกรักคุณกองที่หนึ่งนะคะ คนคนนั้นคือใคร คนคนนั้นคือใคร คนคนนั้น คือใคร ใครหนอ คนคนนั้นสำหรับ คนที่จะมาบอกรักคุณ กองที่หนึ่งนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ 6 ใบนะคะ ออกมาแล้วค่ะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นคุณบอกกองที่หนึ่งนะคะ ได้ทั้ง Hierophant Justice แล้วก็ Queen of Wands นะคะ เป็นคนที่ มีอำนาจในตัวเองนะคะ อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เขาหรือเธออาจจะอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าของคุณนะคะ หรือเป็นหัวหน้างาน มีกิจการ หรือเป็น ลักษณะของ ผู้บริหารนะคะ คนที่ มีภาวะผู้นำ นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เขาอาจจะเป็น คนที่ คุณรู้จักนะ คุณรู้จักดีนะคะ เขาคิดสร้างอนาคตกับคุณนะคะ คิดสานสัมพันธ์สร้างอนาคตคิดแต่งงานกับคุณเลยนะคะเนี่ยกำลังเดินทางเข้ามาหานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคน ทางไกลก็ได้ แต่คุณรู้จักนะคะ คุณรู้จักดี ตอนนี้ก็คือ ในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือเขาคิดจะมาหาคุณแน่นอนนะคะเนี่ยเขาคิดจะมาหาคุณแน่นอน คือคิดจะมา ขอแต่งงานเลยนะคะเนี่ย คิดวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณเลยนะคะ คนกองที่หนึ่งเนี่ยก็คือลักษณะที่ว่านี้ก็คือคนที่มีอำนาจมีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่เป็นเจ้านายนะคะ เป็นหัวหน้า หรืออาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ ใหญ่กว่าคุณ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเป็น ผู้ชายมาดูผู้หญิงที่ว่านี่อาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ ไม่ใช่อาจจะเป็นอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ คนที่จะมา บอกรักคุณ ผู้หญิงบอกรักผู้ชายได้ไหมได้นะคะ ได้ ถ้าถึงเวลาที่ ถึงเวลาที่ คล้ายๆกับว่า คือมันลงตัวความรักมันลงตัวนะคนที่จะเข้ามาบอกรักคุณเนี่ย ก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่เข้ามาบอกรักผู้ชายได้นะคะก่อนได้เนี่ยกำลังมาละนะคะในไพ่นี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ ก็ไพ่ออกมาลักษณะนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหัวข้อที่ว่าใครจะมาบอกรักคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะใครกัน ที่จะเข้ามาบอกรักคุณคนคนนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะและเป็นใครคุณรู้จักไหมเรามาดูกันนะคะ มาอีกแล้วนะคะไพ่ใบนี้ใบแรกกองแรกเราก็เจอนะคะบอกรักคุณแน่นอนชัวร์เลย นี่นะคะกำลังส่งข่าวมาแล้วคนคนนี้นะคะใจร้อนใจเร็ว นะคะถ้าทางจะอายุไม่เยอะนะคะไม่เยอะเนี่ยเขามีเงินมีทองนะคะก็เตรียมพร้อมแล้วในการที่จะมาบอกรักคุณนะคะเตรียม มาพร้อมแล้วนะคะโอ้โหเนี่ยค่ะ King of Wands นะคะเมื่อกี้ก็โอเคไพ่ใบก็ใบสองกองนี้โอเคหมดเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูเนี่ยในหัวข้อนี้ก็คือมีคนเข้ามาบอกรักแน่นอนนะคะมาเร็วๆนี้ด้วยและสำหรับกองนี้นะคะก็ไม่ต่างจากกองที่1เท่าไหร่นะก็คือ โอ้โหเป็นคนมีอำนาจนะมีความพร้อมอ่ะมีความพร้อมนะคะเนี่ยดูสิมันมีทั้ง Hierophant นะคะมีทั้ง Justice แล้วก็ King of Wands นะคะแล้วก็ Nine of Pentacles คนคนนี้มีเงินนะมีเงินเป็นคนใจร้อนนะคะคิดมาเนี่ย คิดมาสร้างครอบครัวคุณแน่นอนชัวร์เลยนะคะไม่มั่วนิ่มชัวร์นะคะแน่นอนแล้วคิดมาสานสัมพันธ์กับคุณแน่นอนนะคะมาสานสัมพันธ์ที่ว่านี้คือแต่งงานนะคะ มีข่าวดีแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ดูไพ่กองนี้นะคะ ไม่ว่าเขาหรือเธอเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็คือเป็นหัวหน้า อาจจะไม่เป็นหัวหน้าก็เป็นคนเก่งอ่ะไม่เป็นคนเก่งจะกล้ามาบอกรักคุณก่อนนะมาขอคุณก่อนใช่ไหมมาขอคุณแต่งงานก่อนได้ยังไงอะนะใช่ไหมใช่ไหมคะนั่นแหละ นะนี่เป็นคนมีเงินนะคะใจร้อนนะคะส่งข่าวมาละโอเคสำหรับคนกองนี้นะคะก็คือลักษณะที่ว่าอันนี้เป็นคนอายุไม่เยอะนะคะเป็นคนอายุไม่เยอะนะคะสำหรับคนกองนี้ค่ะขอให้คุณ สมหวังนะคะสำหรับความรักในครั้งนี้ของทุกๆคนนะคะ สำหรับบุคคลใดที่สนใจช่องนี้กรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ